จังหวัดเชียงใหม่จัดประชุมหารือการจัดระเบียบรถขนส่งมวลชน ตำรวจภูธรเชียงใหม่จัดพิธีรับหน้าที่ผู้บังคับการคนใหม่ สวนสัตว์เชียงใหม่ได้สมาชิกเพิ่มเป็นลูกจิงโจ้แดง สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ LC cable ทีวี เชียงใหม่ ช่อง เก้า แห่งนี้เป็นประจำทุกวันนะคะ วันนี้พบกันในวันพฤหัสบดีที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งทางสถานีของเราก็จะได้นำเสนอข่าวสารที่น่าสนใจรอบเมืองเชียงใหม่ ให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันในวันนี้ค่ะ ข่าวแรกในวันนี้นะคะ สโมสรทหารค่ายกาวิละค่ะ ได้มีการประชุมเพื่อหารือการจัดระเบียบรถขนส่งมวลชนในจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นค่ะ เมื่อเช้าวันนี้ที่สโมสรทหารค่ายกาวิละได้มีการประชุมหารือข้อสรุปในการจัดระเบียบรถขนส่งมวลชนหรือรถสี่ล้อรับจ้าง เพื่อหาข้อสรุปในการแก้ไขปัญหา ผู้ประกอบการรถสี่ล้อรับจ้างและพ่อค้าแม่ค้าย่านตลาดวโรรสได้มารวมตัวกันเพื่อเข้าหารือและข้อสรุปในเรื่องการจัดระเบียบรถสี่ล้อรับจ้างกับทางมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม โดยมีพันเอกพสิทธิ์มุกเพชรหัวหน้ากองกำลังพลมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม เป็นประธานในการประชุม โดยการจัดระเบียบขนส่งนั้นได้ส่งผลกระทบกับผู้ขับรถโดยสารและพ่อค้าแม่ค้าย่านตลาดวโรรสทำให้รายได้ลดลงและเศรษฐกิจการค้าซบเซาลง สืบเนื่องจากการบังคับให้รถสี่ล้อรับจ้างต้องจอดรับส่งผู้โดยสารตามป้ายเท่านั้นและไม่อนุญาตให้รถสี่ล้อรับจ้างโดยเฉพาะรถจากเส้นทางต่างอำเภอใช้จุดจอดรถบริเวณตลาดวโรรสจึงส่งผลกระทบถึงรายได้ของทั้งรถสี่ล้อรับจ้างและรายได้จากการค้าขายสินค้าของพ่อค้าและแม่ค้าย่านตลาดวโรรส และทำให้การเดินทางของผู้คนลำบากยิ่งขึ้นส่งผลให้การค้าซบเซาลงรวมทั้งยังทำให้ต้นทุนของการขนส่งสินค้าเพิ่มสูงขึ้นอีกด้วย เพราะต้องมีการขนส่งหลายต่อจึงได้ประชุมหาข้อสรุปในการแก้ไขปัญหานี้โดยให้เป็นไปตามความพึงพอใจของทุกฝ่าย
กฎหมายแต่กฎเข้าไม่ได้ มันต้องเงียบโดยปกติ นี่คือสิ่งสิ่งที่ผมพูดไปในวันนั้น เพราะฉะนั้นผมก็ไม่เห็นด้วยที่จะต้องทำในวันนั้นนะฮะแต่ดีเดย์มาก็คือวันที่หนึ่งสิงหาผมก็ยังยังบอกว่ามันไม่ไม่เหมาะสมที่จะทำแล้วก็มีการพูดคุยกัน จนกระทั่งมาเพิ่มวาระเรื่องของการจัดระเบียบสี่ล้อแดงเป็นวาระที่สอง
ค่ะวันนี้ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ได้มีพิธีส่งมอบตำแหน่งหน้าที่ราชการนะคะให้กับผู้บังคับการคนใหม่ค่ะ ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่จัดพิธีรับและส่งหน้าที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่โดยมีพันตำรวจเอกกิติสารแก้วประดับเป็นผู้ส่งมอบหน้าที่ราชการและส่งมอบธงประจำหน่วยงานให้แก่พันตำรวจเอกมนตรีสมบุญนานนท์รองผู้บังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาคห้ารักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ พลตำรวจเอกมนตรีสัมบุญนานนท์กล่าวว่ามีเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ที่จะมาปฏิบัติงานที่ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่ในครั้งที่สามแล้วเพราะก่อนหน้านี้ได้ดำรงตำแหน่งรองผู้การจังหวัดเชียงใหม่มาสองปีและในการปฏิบัติหน้าที่รักษาราชการแทนผู้บังคับการในครั้งนี้ ข่าวสุดท้ายในวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปที่สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะวันนี้ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ก็ได้ลูกจิงโจ้แดงนะคะซึ่งออกมาจากถุงหน้าท้องของแม่จิงโจ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ลูกจิงโจ้แดงได้ออกมาจากถุงหน้าท้องของแม่จิงโจ้แล้วเป็นที่เรียบร้อยซึ่งลูกจิงโจ้แดงนี้เป็นลูกของแม่จิงโจ้ชื่อคุณนายอายุสิบปีพ่อชื่อพร้อมพลอายุหนึ่งปีจิงโจ้แดงนับเป็นสัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกในปัจจุบันนี้ที่ยังคงดำรงเผ่าพันธุ์อยู่ถือกำเนิดขึ้นมาในประเทศออสเตรเลียจิงโจ้แดงอยู่รวมกันเป็นฝูงมีตัวผู้เป็นจ่าฝูงนอนพักผ่อนในเวลากลางวันและหากินในเวลากลางคืนเมื่อเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุได้สองปีมีระยะเวลาตั้งท้องนานสามสิบสามวันออกลูกครั้งละหนึ่งตัวลูกจิงโจ้ที่เพิ่งคลอดมาจะคลานเข้าไปอยู่ในถุงหน้าท้องของแม่เพื่อดูดนมและหลบซ่อนศัตรูพออายุได้แปดเดือนจึงออกมาหากินข้างนอกและกลับเข้าถุงหน้าท้องเป็นครั้งคราว โดยการเอาส่วนหัวเข้ามุดไปก่อนปล่อยให้ส่วนหางและขาหลังโผล่อยู่ด้านนอกจากนั้นจึงจะม้วนตัวในถุงหน้าท้องเพื่อโผล่แต่หัวออกมาข้างนอกซึ่งลูกจิงโจ้แดงที่กำเนิดออกมาได้ราวสองเดือนเศษนี้ความน่ารักของจิงโจ้น้อยก็ได้สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากและสวนสัตว์เชียงใหม่จะได้จัดกิจกรรมการประกวดตั้งชื่อลูกจิงโจ้ในโอกาสต่อไป สุขภาพของจิงโจ้โดยรวมมีสุขภาพแข็งแรงและสมบูรณ์ดี ค่ะและทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจรอบเมืองเชียงใหม่ที่เราได้นำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันในวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารที่น่าสนใจผ่านทางสถานีโทรทัศน์ LC cableทีวี เชียงใหม่ช่องเก้าแห่งนี้ได้เป็นประจำทุกวันนะคะและหากพลาดการติดตามรับชมสามารถรับชมย้อนหลังผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แอล ซี เชียงใหม่ค่ะวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมดิฉันและทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ